ลับของการให้สิบบารมีเกิดขึ้น
อ๋อ
น่าจะเรียงตามความสูง
เคล็ดลับเลยเหรอ
เคล็ดลับเลยถ้าข้อนี้ไม่เกิดนะ
อ๋อชุดขาวเนี่ยไงแมสฟ้าน่ะ
ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะ
หน้าเสากลาง
เมตตาอุเบกขา บ๊ายบาย
ไม่เกิด
ไม่เกิดครับ
ถ้าขาดอธิษฐานบารมีข้อเดียวนะ
เออเจอแล้วเจอลูกแล้ว
อธิษฐานบารมีนะครับในความเข้าใจของคนไทยจะบอกว่าอธิษฐานคือการขอพรคือการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรามีสิ่งนั้นสิ่งนี้มีสิ่งที่ดี
เขาก็นั่งนิ่งเป็นอยู่นะ
ครับ
เราทำดีแล้วเราอธิษฐานขอ นั่นเป็นความหมายของภาษาไทยใช่ไหมฮะ
ครับผม
แต่ความหมายพุทธศาสนาไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืมความหมายพุทธศาสนา
ความหมายพุทธศาสนายิ่งลึกซึ้งกว่านั้น อธิษฐานบารมีถ้าไม่มีนี้นะ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยผมเริ่มอยากจะรู้แล้ว ผมอยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว เออมันจะเป็นยังไงฮะ
พระอาจารย์อย่าอยู่ตรงนี้เลย
เราจะไม่มีพระพุทธเจ้า
อืม
ถ้า
อืม
อุ้ยคน
ถ้าขาดตรงนี้ พระพุทธเจ้าจะไม่มาเสด็จอุบัติ ในภัทรกัป
เพราะอะไรครับอาจารย์
ต้องย้อนเลยครับ
ย้อนให้ญาติโยมให้ฟังสักนิดนึงครับอาจารย์ ให้น้องๆได้ฟัง
เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมเสวยพระชาติเป็นสุเมธาดาบส
อืม เคยได้ยินไหมครับ ผมเคยได้ยินครับ
เห็นพระพุทธเจ้าทีปังกร พร้อมกับเราสาวก เป็นจำนวนมากเดิน เดินมาทาง เรียกว่าหมู่บ้านผ่านหมู่บ้านมา
ครับ
สะพานสร้างไม่เสร็จ
เอาสะพานข้ามแม่น้ำเหรอหรือว่าสะพานข้าม
สะพานข้ามมาที่ณสีหบัญชรภายในพระวิหารเรียนไม่เสร็จ
ครับแต่ต้องเป็นทางผ่านใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่อยากให้พระบาทหรือเท้าพระบาทของพระพุทธเจ้าพระนามทีปังกร กับอริยสาวกผู้ทรง
เป็นพระอรหันต์
แปดเปื้อนสิ่งปฏิกูล จึงเอาตัวเอง ทอดร่างกายตัวเองยาวๆและเป็นสะพาน
อืม
เพื่อเป็นเป็นและทอดตัวเป็นสะพาน
ทอดตัวเป็นสะพาน
ให้พระพุทธเจ้า
นอนราบเหรออาจารย์
นอนราบเลยครับ
นอนคว่ำด้วยนะ
ด้วยความเลื่อมใสศรัทธายิ่งครับ
อ๋อ
บุญกุศลตักเตือนและมหากุศลตักเตือน มหากุศลมากมายมหาศาลตักเตือนให้เขาให้ท่านทำแบบนั้น เดินข้ามไป และอธิษฐานครับ
อ๋ออธิษฐานด้วยนะ
นี่แหละนี่
ฮะน้องว่าไงนะ
เฮ้ยเดินบนอากาศเลยพี่
เดินบนอากาศเดี๋ยวตอนตอนแสดงอิทธิฤทธิ์ครับ แต่ช่วงนี้จะต้องเดินด้วยเท้า เดินด้วยเท้าเปล่า
พระองค์เขาเปิดโอกาสเพื่อให้สุพระสุเมธดาบสได้บำเพ็ญอธิษฐานบารมีข้อนี้แหละ
อืม
อธิษฐานบารมีเกิดขึ้นในวันนั้นครับคือการตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าพระองค์จะเป็นพระพุทธเจ้าอย่างพระทีปังกรพุทธเจ้าได้ ตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยอธิษฐานบารมี หลังจากนั้นครับบารมีสิบทัศเดินเลยครับทำงานเลยครับอาจารย์
จากอธิษฐานนะ
จากอธิษฐานครับเดินเลยครับ
จากอธิษฐานไปทานศีลเนกขัมมะโอ้เดินทางเลยใช่ไหม
เป็นพระเจ้าสิบชาติครับอาจารย์ บำเพ็ญบารมีสิบทัศอย่างสมบูรณ์โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันในทุกๆชาติครับ
อ๋อ
อธิษฐานบารมี คนเราต้องตั้งเป้าหมายครับอาจารย์
อืม
ถ้าเราไม่รู้ทิศรู้ทางครับเป้าหมายไม่ตั้งไว้ครับ
ครับ
เก้าวันที่ฉันตื่นแล้วเราเป้าหมายเราคือจะมาฝึกตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพื่อให้เป็นคนที่ตื่นได้ดีขึ้น พระพุทธองค์ตั้งเป้าหมายสุเมธดาบสในชาตินั้นตั้งเป้าหมายเพื่อเป็นพระเจ้าพระพุทธเจ้าพระนามทีปังกรครับทำนายเลยพยากรณ์ทันที
พยากรณ์ว่าอย่างไรครับ
ความปรารถนาของท่านจะสำเร็จ และท่านจะ ดำรงเป็น ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็น พระสัมมาพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมหรือโคตมะในยุคทัครกัป
อืม แสดงว่าแรงอธิษฐาน ทำให้พระเจ้าทีปังกรได้
บารมีสิบใช่บารมีสิบ
พยากรณ์
บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัปเป็นการนับเวลาที่นับไม่ถ้วน มีเพื่อจะคุมบารมีทั้งหมดสิบทัศเลยใช่ไหม
นี้ได้ไหม อ้าวอธิษฐานบารมีเรียบร้อยแล้ว
สาธุจริงๆนะนี่น้องก็เคยบวชมาแล้วปีที่แล้วนะ
อ๋อ เราได้ฟังธรรมะเป็นธรรมะปฏิสันถานอาจารย์สมชัยได้
ครับผมปฏิสันถานที่สองอย่าง
มาบรรยายให้ญาติโยมได้รับฟังด้วยที่มาที่ไปนะ อ่าต่อไปกลุ่ม ที่เก้านะครับอาจารย์
โอ้กลุ่มที่เก้านะครับ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
โอ้เดี๋ยวก่อนนะที่กลุ่มที่เก้ามีความบังเอิญหลายอย่างนะ
ครับ เดี๋ยวเออ
หนึ่งโลกทั้งผองเป็นพี่น้องกันก็กลุ่มนี้
ครับ
เราออกมายืนรอด้านนอกสักครู่หนึ่งไม่เกินห้านาทีแน่นอน ไม่เกินห้านาทีถ้าเรายืนรออยู่ตรงนั้นอาจจะสิบนาทีได้ นะอาจจะสิบนาทีได้เพราะฉะนั้น เราขูดผมเสร็จถ่ายรูปเสร็จออกมายืนรอด้านนอกก่อน ยืนรอด้านนอกรออีกสักครู่หนึ่งไม่เกินห้านาทีแน่นอนถ้าอาจารย์สังเกตดูแล้ว แต่ละคนเจ้าหน้าที่ทำงานไวมาก ห้าต่อหัวนี่เสร็จแน่นอน ห้านาทีต่อหัวนี่เสร็จแน่นอน โกนหัวเสร็จปุ๊บเราพาลูกๆหลานๆของเราไปล้างหัว แล้วก็ให้เขาแต่งตัวให้เรียบร้อย พอแต่งตัวเรียบร้อยเสร็จพาเขาไปที่วิหารเตียงตอนนี้เจ้าหน้าที่
ถอดเสื้อป่ะครับถอดเสื้อป่ะครับ ถอดเสื้อออกลูก
ทำความสะอาด
นั่น
แปรงแบตเตอรี่รอได้เลยนะตอนนี้นะชุดใหม่กำลังจะมารออีกสักครู่หนึ่ง
ถอดถอด ถอดเสื้อให้เขาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อเปียกไม่มีเสื้อใส่
อีกสองชุด รอใจเย็นอีกสองชุด นะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วนะทุกทุกท่าน
โอเคเตรียมมาเยอะแยะ เออ
อ่ะถอดเสื้อ
อ่าชุดต่อไปกำลังเดินมาแล้วเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดแปรงรอได้เลย
เร็วอย่าบอกแยก โอ้พระอาจารย์สระผมให้เป็นบุญเลยนะเนี่ย คนอื่นเขาได้ใช้แค่แบตเตอรี่นะเตอร์ถึงขั้นโกนเลยเนี่ยสุดยอดมาก อันนี้สูงสูง
เอาล้างก่อนลูกล้าง
ก้มก้มลง
ก้มลงเอาลูกล้างล้างผม ลูก ล้างระวังเข้าตา อ้าว โอเค
สุดยอดเลยฮะ
อาพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ขอสองคนครับ
เช็ดก่อนเช็ดเช็ดหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวชมพูเข้าตา อ้าว
ขอสองคนสำหรับผู้ปกครองที่เดินตามมานะ ผู้ปกครองที่เดินตามมารีบเลยนะโยมนะ พอเด็กๆเข้าประจำที่โกนหัวให้เรารีบเข้าไปขลิบผมแล้วก็รีบเดินออกมาเจ้าหน้าที่จะได้ทำงานได้สะดวก อ่าสองคนเดินเลยเดินเลยเดินไปหาพี่ที่ยกมืออยู่เลยนะ หนึ่งสองสาม
คุยแหวงเลยไม่บุก
ขออีกหนึ่งคนครับอาจารย์
ตามฟ้าตามฟ้า
โอเคครบแล้ว
ถ่ายเป็นวิดีโอใช่ไหม
ขออีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคน เดินเลยครับเจ้าหน้าที่ยกมือรอไว้เลยนะ เจ้าหน้าที่ยกมือรอไว้เลย คุณพ่อคุณแม่คุณย่านะเข้าไปขลิบผมนะจ๊ะ เข้าไปขลิบผมใช้กรรไกรขลิบตัดชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคืนเขา
บนดอกบัวอาวางบนใบบัวแล้วก็เดินออกมา ตัดฉับฉับเดินออกมาเลยนะเราจะไม่ยืนรอตรงที่เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ เราจะไม่ยืนรอตรงเก้าอี้ที่เจ้าทำงานที่เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่
ถืออันนี้ไว้เดี๋ยวจะเอาไปคืนเขา
อ่าพอเราถ่ายรูปเสร็จนะจ๊ะถ่ายรูปเสร็จผลิตผมเสร็จให้เราเดินออกมาได้เลยเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานสะดวก ใช้เวลาประมาณคนละห้านาทีรอรับได้เลย
แบตเตอรี่ไม่เพียงพอ
นะเหมือนเพลงของคุณติ๊กซิโร่รอรับได้เลย นะเหมือน เพลงของคุณติ๊กชีโร่เลยรอรับได้เลยนะรอรับเด็กๆของเราไปล้างหัวได้เลย อ่า รอรับได้เลยใช้เวลาห้านาทีขอแค่ญาติญาติคุณพ่อคุณแม่ทำตามที่พระอาจารย์แนะนำไปเมื่อสักครู่ถ้าเราขลิบผมเสร็จ ขอความกรุณา นะขอความร่วมมือด้วย เดินออกมารอด้านนอกห้านาทีพอนะจ๊ะ เราจะได้รับลูกๆของเราแบบอวัยวะครบสามสิบสอง ขาดแค่ผมเท่านั้นนะ อ่า ตอนนี้เด็กๆหลายคนโกนหัวเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เจริญพรนะเจ้าหน้าที่ก็สามารถไปรออาสาเจ้าหน้าที่ก็ เริ่มเหนื่อยแล้วดังนั้น เปิดบริเวณ นะให้บริเวณกับเจ้าหน้าที่ได้ทำงานสะดวก เพื่อที่จะได้ไม่ร้อนตอนนี้อากาศร้อนมากเจ้าหน้าที่ยืนตรงนี้มาชั่วโมงครึ่งแล้ว เริ่มร้อนแล้วเพราะฉะนั้นขอความกรุณาขอความร่วมมือคุณพ่อคุณแม่ ให้บริเวณเจ้าหน้าที่ขออีกหนึ่งคนครับอาจารย์ เจ้าหน้าที่ยกมือรอไว้เลยนะจ๊ะ คนไหนเอ่ย หนึ่งคนด้านหลังครับ
เดินดีๆ เพื่อมีบุญได้ใช้มิโกนเว้ยพระอาจารย์โกนให้คนอื่นได้แค่แบตเตอรี่เลยนะเนี่ย
อ่ากลุ่มสุดท้ายมาแล้ว
ทำไมมีดโกนพิเศษยังไง
กลุ่มสุดท้ายมาแล้วนะจ๊ะเราจะเสร็จพิธีการทางด้านนี้แล้ว
ก็ละเอียดกว่าไงลูก เขาทำอะไรก็ได้ปานีต
ดังนั้นญาติโยมทุกท่านนะ
ปานีตมากกว่าคนอื่นไง
ขอความกรุณา
ดีไหม
ให้บริเวณกับเจ้าหน้าที่ได้ทำงานสะดวก
เนียนกว่าคนอื่นเลยไหม
พอเราขลิบผมเสร็จเราจะไปยืนรอตรงนั้นนะขลิบผมเสร็จขอความร่วมมือขอความร่วมมือกับผู้ปกครองทุกทุกท่านนะ ขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกทุกท่านขลิบผมเสร็จถ่ายรูปเสร็จออกมายืนรอด้านนอกสักครู่หนึ่ง
ต่อไปก็ปล่อยยาวแล้วก็ตัด
ไม่ใช้เวลาไม่นานออกมายืนรอด้านนอกครู่หนึ่งใช้เวลาไม่นาน
รองทรงหล่อๆ
ประมาณห้านาทีต่อคนนะจ๊ะ
ไหนไม่ใหญ่เห็นน้ำลายละเอ้ยน้ำตาไหลแล้วมั้งนี่
เป็นไงบ้างเอ่ยขลิบผมเสร็จแล้วโกนหัวเสร็จแล้วดูหล่อขึ้นเยอะ
เงยหน้าขึ้น
เจริญพรผู้ปกครองทุกท่านนะถ้าขลิบผมเสร็จแล้วออกมายืนรอด้านนอก ทีนี้พระอาจารย์มีเรื่องจะแจ้งให้ผู้ปกครองทุกท่านทราบผมที่ญาติโยมทุกขลิบไปได้ขลิบเสร็จแล้วเนี่ยสามารถนำกลับไปบ้านได้ นำกลับไปบูชาที่บ้านได้เพราะไม่แน่ว่าลูกชายของเราจะบวชให้เราอีกไหมปีหน้า ดังนั้นลูกชายของเราเมื่อบวชแล้วปัจจุบันนี่แหละสำคัญที่สุด ให้เก็บผมของลูกชายของเราไว้ให้ดี
โอเค เอาไปหาพระอาจารย์เราถ่ายคลิปไว้หน่อยจบ
หัว
อ่าโอเค
แค่นั้นนะขลิบผมเสร็จเดินออกมารอด้านนอกเราจะไม่เข้าไปยืนรอด้านใน
ไปพระอาจารย์เกรงก่อนแล้ว ก้มก้มลงย่อลง
เราจะไม่เข้าไปยืนรอด้านในเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานไม่สะดวก เจ้าหน้าที่จะทำงานไม่สะดวกเราจะยืนรอด้านนอกสำหรับผู้ปกครองทุกทุกท่านที่ขลิบผมเสร็จแล้ว
โอเค งั้น นิ่งๆอ่ะ
ก้มก้มลงก้มลง
นั่นอ่ะเงยหน้านิดนึง หลับตาเฉยหลับตาหลับตา เดี๋ยวนี่นี่ นี่ถ่าย
ขลิบผมเสร็จแล้วออกมายืนรอด้านนอกได้เลยนะผู้ปกครองทุกท่านเจ้าหน้าที่ของเราจะได้ทำงานสะดวก
เอานะ
มาเลย
เพราะว่าตอนนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วที่พระอาจารย์ผมยืนอยู่ที่
นะ
พอทนได้ สบายอยู่แล้ว เอาละสอบหิวหรือยัง ปรบมือให้เลยนะครับ เอ๊ะเอ๊ะขอ mini heart ให้พระอาจารย์หน่อยสิ mini heart สองมือนะครับสองข้างเลยสองข้างเลยให้คณะกรรมาธิการศาสนาที่มาเยี่ยมลูกเณรเขาผ่านไปแล้วเนาะ mini heart ไปแล้วเนาะครับโอ้โหคุณลุงมาเยี่ยมลูกเณรแล้วถวายงบประมาณช่วยลูกเณรด้วย mini heart ยิ้มนะครับลูกยิ้มแฉ่งเลย
อร่อยทุกอย่างแน่นอนที่ไร่เชิญตะวันของเราดังนั้นผู้ปกครองทุกท่านก็สามารถ
เออ ก็ไปให้พระอาจารย์
ไป ช่วยไปถวายและนิมนต์จากหอเจริญพร
ปวด
ไม่ใช่ ก็ถ่ายบรรยากาศไง
แก้ววอน ไม่ใช่ป้ายชื่อเขาแล้ว มาจากมาจากวัดอันนี้ ขึ้นค่า
แล้วก็เออขึ้น หมอก็เงย
ตาเหมือนพี่นาคเรา
อยากจะขอโทษท่าน
เดี๋ยวหน้าตาเหมือนพี่นาค
ที่ผ่านมาลูกอาจจะเป็นลูกที่ดื้อต่อคุณพ่อคุณแม่ ไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
ดื้อไหม ถ่าย
เอาแต่ใจตัวเอง
ถ่ายทอดสดให้แม่ยาปะ
วันนี้ เก้าวันที่ฉันตื่น
ตั้งใจตั้งใจทำดี
ลูกจะปฏิบัติ การปฏิบัตินี้จะเป็นการปฏิบัติบูชา คุณพ่อคุณแม่
ๆหลังตรงๆหลังตรงๆ
จะตั้งใจบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจ
หลังตรงๆอ่ะเออเออ
จะตั้งใจที่จะฝึกตัวเองขอให้ลูก ได้
อย่าไปโชว์น้องแป้งนะถ้าหลังไม่ตรง
นำดอกไม้ เป็นแทนเครื่องหมายสัญลักษณ์เพื่อที่จะขอบคุณและขอขมาคุณคุณแม่ให้ลูกยื่นดอกไม้ไปให้กับคุณแม่คุณแม่ก็รับ
เออ
ครับ
เอาละทีนี้ ลูกๆทุกคนคุกเข่าขึ้นและขยับปากออกข้างนิดหนึ่งเพื่อให้ลูกจะได้กราบลงไปที่ตักของคุณพ่อคุณแม่
ทำหน้าดีๆลูก
เป็นการ
แม่ปุ๊กร้องไห้แล้ว
ขอขมา เป็นการขอโทษลูกกราบไปที่ตักของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลูกนะ
กราบที่ตักกราบที่ตัก
กราบไปที่ตัก ของคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้มืออันนุ่มนวลนี้ลูบไปที่ที่ศีรษะของลูกให้ได้ลูกได้รู้
<laughs> ทำดีๆป้าอย่าแกล้งลูก
ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ใจร้ายกับลูกนะคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกได้ มีที่พึ่งทางใจฝึกตัวเองเอากล่าว
ไม่แง่ครับ
เอาละ
ป้าแง่
ลูกเอ๋ย
ป้าแง่
ช่วงเวลาเก้าวันนี้ลูกจะไม่ได้ใกล้ชิด คุณพ่อคุณแม่แล้ว ให้ลูกขยับเข้าไปใกล้ๆลูก
ขยับมาขยับมาขยับมากอดหน่อยเร็ว
กอดคุณพ่อคุณแม่ลูกกอดเลยลูกกอดนี่เลยหอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วย
มากอดหน่อยเร็วคนเก่ง
น้ำตาไหลแล้วมั้ง
อยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนลูกบอกบอกตอนนี้นะ หอมแก้มคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ อะไรที่ลูกได้ทำผิดไปอยากจะขอโทษคุณพ่อคุณแม่บอกคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เลยลูก กับลูกนะคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกได้ มีที่พึ่งทางใจสู่ตัวเองเอากราบ
ไม่แง่ครับไม่แง่
เอาละ ลูกเอ๋ย ช่วงเวลาเก้าวันนี้ลูกจะไม่ได้ใกล้ชิด คุณพ่อคุณแม่ละ ให้ลูกขยับเข้าไปใกล้ๆลูกกอดคุณพ่อคุณแม่ลูกกอดเลยลูกกอดนี่เลยหอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วย
น้ำตาไหลแล้วมั้ง
อยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่บอกลูกบอกบอกตอนนี้นะ
ขี้แง่ <laughs>
หอมแก้มคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ อะไรที่ลูก
ขี้แง่ขี้แง่
ได้ทำผิดไปอยากจะขอโทษคุณพ่อคุณแม่บอกคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เลยลูก
ไม่แง่ครับ
กอดเลยลูกกอดคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่หอมแก้ม
ไม่แง่ ลูกหมาหรือลูกคน
เอาละ
ไม่ยากพลาดแล้วไม่ยากพลาดแล้ว
ใครกอดคุณพ่อคุณแม่ พอใจแล้ว ลูกทุกคนหันหน้ามาทางพระอาจารย์ หันหน้ามาทางพระอาจารย์
นั่งตรงๆจะได้แบบเป็นสุภาพบุรุษ จะได้กลายมหาบุรุษไหมได้ตัวสูงมาแล้วเห็นไหมต้องนั่งตรงๆนะ
คุณพ่อคุณแม่
อย่าอย่าให้หลังค่อม
หันหน้ามาทางพระอาจารย์
อย่าให้หลังค่อมนะลูก
เอาละ